นิดนึงนะคะ ข้างบนเผ็ดส้มตำเหรอจ๊ะ ซีซ่าเชียว เดี๋ยวมีคลิปให้ไปดูนะคะ นิดนึงนะจ๊ะ ครึ่งทางแล้วจ้า อีก 20% เสร็จค่ะ 10% เสร็จค่ะ 5% เสร็จค่ะ นิดนึงนะคะ ไหนขอดูหน่อยนะ ขอหานิดนึงนะคะ โอเค ได้ตำแหน่งแล้วค่ะ อย่างมันจะขาด สว่างไหมคะ
อืม
โล่งมาก มาค่ะ ดูได้แล้วค่ะ ให้ดูแล้วค่ะ
ดูไม่ได้แล้ว
ดูได้แล้ว ดูได้แล้ว นี่
เดี๋ยวให้ตัดเองโอ้โหเก่ง
<laughs> ชมตัวเอง นิดนึงนะจ๊ะ ขอเอาดีเทล ให้มันเนียนๆนิดนึง
อืม
ใช่ค่ะ นางเล็กๆน้อยๆอย่างนี้เราต้องเก็บให้หมดด้วยนะคะ บางทีอะค่ะ ปิดคลิปไปก่อนใช่ไหมคะ เพราะว่าถ้าเป็นตอนกลางวันอะจะรีบลูกค้าเยอะ
อื ม
บางทีปิดคลิปไปก่อน
ใช่ใช่บางทีจะแบบเฮ้ยทำไมไม่มีสองข้างอยากดูสองข้างเนี่ย
<laughs> ปิดคลิปไปก่อน แล้วลูกค้าก็แบบว่า อ้าว ตัดแค่นี้เหรอ จริงๆหลังกล้องอะค่ะ เราเก็บให้อยู่นะคะ แต่ว่าคนถ่ายไม่ว่าง เดี๋ยวเทียบให้ดูค่ะ
อืมถึงว่า
ถึงว่าเนาะ
ยังไงก็ไม่รุ่ง
คิดจะทำเอง
อืมเก่งค่ะ
<laughs> นี
เก่งเกิน่ เก่งเกิน
โล่งแล้วนะคะ
งงมากเลย
ดีใจด้วยค่ะที่โล่งมาก ขอบคุณมากค่ะ